สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกรรไกรนะครับ ที่ใช้สำหรับตัดผมครับ ว่า จะดียังไงครับ รุ่นนี้มีกระเป๋าใส่มาด้วยนะครับ ดูเลยครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมี หวีครับหวีซอยนี่คือที่แถมมาให้นะครับ หวี2อันนะครับแถมมาให้ แล้วก็มีผ้าครับ ผ้าสำหรับเช็ดกรรไกรครับ แล้วก็มีตัวปรับครับ ก็มีกิ๊บมาให้2อัน แล้วมีน้ำมันครับ ดูตัวกรรไกรครับเลยครับ ตัวกรรไกรเลย ครับจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ ที่เป็นกรรไกรญี่ปุ่นนะครับบอกเลยว่าคมมากครับ ผมใช้ดูแล้วครับ กรรไกรที่ดีครับ เวลาเราไปเลือกกรรไกรเราจะไม่ได้ตัดดูนะครับ นี่ผมมีคลิปตัดให้ดูนะครับช่วงท้ายๆนะครับผมมีคลิปตัดให้ดูด้วย นี่ให้ดูความสวยงามก่อนครับ สวยมาก แล้วก็ ลื่นดีครับลื่นดี ลื่นมากครับ เรื่องคมไม่ต้องห่วงครับรับประกันความคมครับ ดูครับสวยจริงๆครับ ตัวนี้เป็นตัวฟันปลานะครับ มีคลิปตัดด้านท้ายคลิปนะครับมีคลิปตัด นี่ คมกันเลยทีเดียว มีตัวปรับด้วยนะครับ ตัวปรับก็วิธีใช้นะครับเวลาเราใช้ไปนานๆครับ ตัวนี้มันจะหลวมครับแล้วก็ใช้ปรับขึ้นมาครับ กิ๊กหนึ่งครับกิ๊กหนึ่ง วิธีปรับกรรไกรนะครับอย่าปรับให้หลวมเกินไปครับ ปรับประมาณนี้พอดีครับ ปรับประมาณแบบว่าจับไปด้านหนึ่งด้านหนึ่งจะไม่ร่วงลงแบบนี้ครับ เอาให้หนืดๆนิดนึงครับ ประมาณนี้กำลังดีครับ โอเคครับ เอาต่อไปก็ดูคลิปการตัดเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับโอเคครับดูเลย มาดูการตัดนะครับ นี่กรรไกร ตัดครับ เรื่องความคมนี่สุดยอดครับ โอ้คมมากครับ นะครับคมมากเลย เสียวมือ เพราะว่ากรรไกรคมมาก ก็ตัด ดู ตัวนี้เป็นกรรไกรฟันปลาครับ กรรไกรฟันปลาที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะครับดูดีๆนะครับ ถ้าเรายกขึ้นมาตัด ยกขึ้นมาตัดแบบนี้ครับ ถ้ากรรไกรฟันปลาที่ดีตัด แบบนี้ต้องดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวหาลายจังหวะยกดีก่อน ถ้ากรรไกรฟันปลาที่ดีครับตัดแบบนี้ครับ ตัดแล้วดึงขึ้นแบบนี้จะไม่ติดเลยครับนี่คือกรรไกรที่ดีครับ ดูใหม่นะครับเพราะว่า นี่ครับผมหนามากครับผมจะสับเข้าไปแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ดึงขึ้นได้เลยครับนี่คือกรรไกรที่ดีครับ ดูใหม่ครับดูใหม่ เห็นไหมครับนี่หนามากครับดูหนาหนาผมจับขึ้นมาช่อใหญ่เลยครับ ผมจะสับเข้าไปครับ ดึงขึ้นได้สบายเลยครับนี่คือกรรไกรที่ดี ถ้ากรรไกรไม่ดี ถ้าจับขึ้นมาช่อหนาแบบนี้ครับถ้าเราสับเข้าไปแบบนี้ มันจะดึงขึ้นไปแบบนี้มันจะติดครับมันจะติด ประมาณนี้ครับสำหรับกรรไกรรีวิวการตัดครับ ใครสนใจทักได้นะครับ790 บาทรวมส่งครับสวัสดีครับ